ดีค่ะ หญิงพาเพื่อนๆมาเคลียร์ตู้เย็นอีกแล้วค่ะหญิงเต็มตู้เย็นมากเลยค่ะ
ผัก
แทบจะไม่มีที่เก็บกันเลยทีเดียว วันนี้หญิงจะมาผัดแขนงปลาเค็มให้ดูกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะโคนที่แก่เขาออกแบบนี้ค่ะเอาใบแก่ทิ้งนะคะ
ตัด เอา
ถ้าใบไหนใหญ่ให้ตัดครึ่งค่ะ ค่อยๆแกะใบเขาออกนะคะ ทีละใบจะได้ทานง่ายค่ะ ทำตามหญิงแบบนี้นะคะ ส่วนที่อ่อนๆของเขาใช้มีดผ่าแบบนี้ได้ค่ะ ฉีกๆและเด็ดใบแบบนี้ค่ะ หญิงซื้อมาจากแมคโครนะคะ ทั้งหมดนี้ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ จากนั้นนำแขนงไปล้างน้ำสะอาดกันค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ จะได้สะอาดค่ะ เพื่อนๆค่อยๆล้างนะคะ เพราะว่าตรงกาบใบเขาอะค่ะ ชอบมีเศษทรายซ่อนอยู่ค่ะ ล้างเสร็จแล้วสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ค่ะ เรามาปั่นพริกกับกระเทียมกันค่ะ วิธีการเก็บพริกของหญิงนะคะ หญิงจะเด็ดงวงเขาก่อนค่ะ แล้วก็เอากระดาษเช็ดชู่นะคะ ซับน้ำให้แห้งค่ะ แล้วเอากระดาษเช็ดชู่รองล่างรองบนนะคะ พริกจะไม่แฉะ จะทำให้ไม่เน่าง่ายค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นานค่ะ ปลาเค็มกันค่ะ ปลาเค็มที่ซื้อมาจากตลาด ก่อนนำมาทำอาหารทุกครั้ง เพื่อนๆอย่าลืมล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ จากนั้นซับน้ำให้แห้งค่ะ แล้วเอาไปทอดแบบนี้ค่ะ ทอดปลาต้องทอดให้อีกด้านนึงสุกก่อนนะคะ แล้วพริกรออีกด้านนึงสุกเป็นอันใช้ได้ค่ะ หญิงก็จะเทน้ำมันพืชส่วนเกินออกนะคะ และเช็ดเศษๆเขาออกนิดหน่อยค่ะ ใช้กระทะเดิมเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชที่ทอดปลานิดหน่อย และใส่พริกกระเทียมและปลาเค็มลงไปค่ะ ใส่แต่เนื้อนะคะ เราจะไม่ใส่ก้างลงไปค่ะ จากนั้นนำแขนงของเราลงผัดได้เลยค่ะ หญิงจะใส่ซอสหอยลงไปนิดหน่อยนะคะ ห้ามใส่มากนะคะ ระวังเค็มค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและผงชูรสค่ะ จากนั้นก็ชิมดูนะคะ หญิงชิมแล้วเค็มไปนิดหน่อยค่ะ หญิงตัดรสด้วยน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดแขนงนะคะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะ ถ้าผัดนานเขาก็จะเหี่ยวค่ะ ไม่กรอบกินไม่อร่อยนะคะ จากนั้นชิมรสดูอีกรอบค่ะ หญิงว่าอร่อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแขนงปลาเค็มเมนูวันนี้ของหญิง เตรียมไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ เมนูผักยังต้องอยู่กับหญิงอีกหลายวันเลยค่ะ เพราะในตู้เย็นของหญิงเต็มไปด้วยผักนานาชนิดเลยค่ะ ต้องทำผักที่ยังมีอยู่ก่อนนะคะ ค่อยมาทำเมนูเนื้อสัตว์ได้ค่ะ เพราะเนื้อสัตว์หญิงซื้อมาแล้วแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ หญิงต้องเคลียร์ตู้เย็นอย่างต่ำประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เพื่อนๆชอบทานกันไหมคะ แขนงปลาเค็ม หญิงชอบทานกระเฉดปลาเค็มกับแขนงปลาเค็มมากเลยค่ะ เมนูนี้ก็อยากทำกินมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ได้กินสมใจแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มหรือข้าวสวยก็กินอร่อยมากค่ะเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ทำเมนูนี้อย่าลืมส่งรูปมาพูดคุยกับหญิงบ้างนะคะ วันนี้หญิงไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ